ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงัดกลางหุบเขา มีบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ผู้คนเรียกมันว่า เรือนจันทร์ฉาย บ้านที่ในคืนเดือนเต็มดวง จะมีแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง และปรากฏเงาของหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนมองออกมา เรื่องเล่ากันว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน แม่จันฉายเป็นหญิงสาวที่งดงามและใจดีแห่งหมู่บ้าน แต่กลับถูกใส่ร้ายว่าฆ่าสามีตนเอง เพราะความหึงหวง เธอถูกจับมาขังไว้ในเรือนหลังนั้น คืนสุดท้ายก่อนถูกนำตัวไปประหาร หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา พร้อมเสียงร่ำไห้ดังมาจากเรือน รุ่งเช้า เธอหายไป เหลือเพียงคราบเลือดและคำสาปที่เขียนไว้บนพื้นว่า เมื่อความจริงถูกกลบด้วยคำลวง ฉันจะกลับมาทวงคืน จากนั้นเป็นต้นมา ทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง จะมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ และเสียงลากโซ่เหล็กไปทั่วบ้าน บางคนที่ลอบเข้าไปก็กลับออกมาไม่ได้ หรือไม่ก็เป็นคนเสียสติ ทุกคนเชื่อว่า แม่จันฉายไม่ได้ไปผุดไปเกิด เพราะเธอยังรอวันที่ความจริงจะถูกเปิดเผย หลายสิบปีผ่านไป มีหญิงสาวชื่อเมธาวี นักข่าวสารคดี เดินทางมาที่หมู่บ้านเพื่อทำเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านร้างในตำนาน แต่เมื่อเธอเริ่มสืบลึกลงไป ก็พบว่าตระกูลของเธอเองคือผู้ที่ใส่ร้ายแม่จันฉายในอดีต และยิ่งเธออยู่ในเรือนนานเท่าไหร่ เงาในกระจกก็ยิ่งเหมือนตัวเธอมากขึ้นเท่านั้น กระทั่งคืนพระจันทร์เต็มดวง เสียงกระซิบดังขึ้นในหูเธอว่า เลือดเธอคือกุญแจที่ปลดคำสาปฉัน เมธาวีจะหนีออกจากเรือนได้หรือไม่ หรือจะกลายเป็นร่างใหม่ให้วิญญาณที่ถูกฝังแค้นมานานหลายทศวรรษ